เชิญพบกับรายการ InterGOLD Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
คำถามแรกเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีใครได้ออกดอยทันบ้างไหมครับ ถ้าออกดอยทันเนี่ยผมก็ต้องขอยินดีด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยได้ปลดบ้างได้อะไรไปบ้างให้พอร์ตมันเบาลงเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหนะครับจู่ๆราคาทองเนี่ยก็ดีดขึ้นไปนะครับ แตะ สี่หมื่นหนึ่งพัน อีกครั้งนะครับ อันนี้เนี่ยหลายคนก็โอ้โหติดดอยแถวๆประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อย สี่หมื่นแปดร้อย เนี่ยบางคนก็น่าจะมีการปลดไปบ้างนะครับ บางส่วนก็เอ๊ะ หรือมันจะขึ้นไปต่อ ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับ ว่าอาจจะขึ้นทะลุไปต่อก็ได้นะครับ แต่ว่า
อย่างไรเสียราคามันก็กลับมาที่แนวแนวเดิมอีกแล้วนะครับ ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ก่อนที่จะปิดตลาดไปในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเอง คนที่ยังไม่ได้ออกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีโอกาสนะครับที่ทองคำเนี่ยเขาอาจจะไซด์เวย์หรือออกข้าง การออกข้างหมายถึงว่าเขาอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน แบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแนวรับสำคัญนะครับ หรือว่าโซนประมาณ สี่หมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เป็นของตัวทองคำเมืองนอกเนี่ยเขารับอยู่ไหมนะครับ แต่แน่นอนนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปหรือว่าทางคุณภัยเองนะครับ ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่มองเหมือนกันเลยว่าหนึ่งเนี่ยทองคำเนี่ยมันยังไม่ใช่ timing ที่เราจะได้เห็น สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน คือการที่เขาจะขึ้นต่อไปได้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆที่สนับสนุนขนาดนั้น พูดง่ายๆว่ายังไม่มี story นะครับ เพราะว่านะครับกว่าเฟดนะครับจะลดดอกอีกครั้งนู่นเดือนเก้านะครับแล้วปลายปีด้วยแล้วทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเงินเฟ้อนะครับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็ต้องจับตาต่อไปเรื่อยๆว่ามันจะดีขึ้นไหมสถานการณ์มันจะทำให้เงินเฟ้อลงไหมถ้าลงเนี่ยยังไงทองคำเนี่ยมันสามารถพุ่งขึ้นไปต่อได้แต่กว่าที่เราจะรู้อีกครั้งนึงเนี่ยก็เมื่อไหร่ครับประมาณกลางเดือนหน้านะครับที่เงินเฟ้อจะออกกลางเดือนกรกฎาคมหรือประมาณนั้นประมาณวันที่ประมาณสัปดาห์ที่สองนะครับของเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราจะได้เห็นตัวเลขเงินเฟ้อกันแล้วแล้วก็อีกทีนึงนะครับก่อนที่จะเงินเฟ้อก็จะมี non farm หรือว่าตัวเลขการจ้างงานอีกซึ่งนี้ก็ต้องดูว่าสหรัฐเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่ไหมถ้าแข็งแกร่งอยู่เนี่ยทองก็ยังเรียกว่าลำบากอยู่ เนี่ยครับคือ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มองทองโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าทองจะลงนะครับแต่ว่าถ้าถามกันตรงๆแล้วเนี่ย ระหว่าง ทองลง กับทองยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์ว่าทองยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้มากกว่า ขึ้นของผมไม่ได้หมายถึงว่าขึ้นแบบ สี่ห้าร้อย อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติของตัวทองคำนะ <laughs> โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยเขาเหวี่ยงกันที สามร้อย สี่ร้อย บาทเนี่ยเป็นเรื่องแบบปกติแล้ว อันนี้ผมทิกนะ ก่อนที่จะกลับไปเรื่องเมื่อกี้ สามร้อย สี่ร้อย บาทเนี่ย ฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มันเหวี่ยงนะครับ ก็ถือว่าเป็นฝั่งที่เราสามารถสวนเล่นได้ เพราะว่าณตอนนี้ทองคำเขาวิ่งค่อนข้างแคบนะครับ หมายความว่าเขาจะมี limit ในการขึ้นในการลงนะครับ ถ้าเราจับตรงนี้ได้ส่วนตัวของผมให้เลขง่ายๆเลยครับ สามร้อย บาทเนี่ยกำลังดี ลง สามร้อย บาท น่าสนใจที่จะซื้อนะครับ ขึ้น สามร้อย บาทก็น่าสนใจที่จะขาย อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับ อีกอย่างถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติม ก็อาจจะไปดูเรื่องแนวรับแนวต้านอีกทีหนึ่งเพื่อความอะไรเพื่อความแม่นยำก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ข่าวมันไม่มีแล้วนะครับ ทั้งตลอดสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับ มันสัปดาห์นี้จบไปแล้วสินะครับ สัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไปเนี่ย ก่อนจะ Non-Farm ในเดือนหน้าเนี่ย มันไม่ได้มีข่าวอะไรที่จะแบบสร้าง movement ให้ตัวทองคำเนี่ยวิ่งต่อไปได้เท่าไหร่นะครับ มา กลับมานะครับ ที่เรื่องของว่าทำไมทองคำเนี่ยมันยังไม่สามารถขึ้นเร็วๆนี้ได้นะครับ ก็ อ่าอย่างที่บอกไปนะครับ story ไม่ได้ กราฟทางเทคนิคเนี่ย เขาวิ่งมาสี่เดือนแล้วเนี่ย ถ้าคุณได้ไปย้อนดูเนี่ย คุณจะเห็นว่าไม่มีกราฟทองแบบที่เขาจะวิ่งติดต่อกันแบบสี่เดือนติดแล้วไม่พักเลยอันเนี้ย อันเนี้ยค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนมากเนี่ย มันต้องมีสักเดือนหรือสองเดือนเนี่ยที่เขาอาจจะเริ่มอยู่นิ่งๆ เป็น sideway กรอบกว้าง หรือว่าอาจจะมีการพักตัวลึกนิดนึงนะครับ แล้วขึ้นต่อนะ อันนี้คือเป็นธรรมชาติของตัว ทุกเกือบทุกเกือบทุกสินทรัพย์แหละนะครับ เขาไม่มีแบบมันไม่มีจังหวะที่แบบ โดยส่วนมากอ่ะเขาจะวิ่งอย่างแข็งแรงเนี่ย เขาต้องมีขึ้นพักบ้าง พักบ้าง รอคน รออะไรให้ตลาดเขาแบบมีความกลัวบ้างนิดนึงว่าจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วเขาก็ช้อนขึ้นไปอีกทีอย่างเงี้ย มันควรจะประมาณนี้นะครับ ถ้าทองจะขึ้นไปต่อได้แบบ ในกรณีของผมคือ สี่หมื่นสองพัน ขึ้นไปนะครับ อืม เราไม่ได้มองกันแบบ สี่หมื่นหนึ่งพัน เนี่ย มันชิวๆอยู่แล้ว สี่หมื่นหนึ่งพัน บวกลบเนี่ย มันอยู่ในกรอบที่สามารถเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะเกินไปกว่านั้นน่ะ ที่เรามองกันเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น เนี่ย อะไรประมาณนั้นเนี่ย ยังไงผมก็ต้องการพักตัวนะครับ อืม เออ แล้วก็กลับมาอีกทีที่มองลงเนี่ย ไม่ได้มองลง แบบลงไปเลยไม่ใช่นะครับ คือมองพักตัวหลุด สี่พัน เอ้ย หลุด สี่หมื่น บาทเนี่ย ไปอาจจะเป็นแถวแถว สามหมื่นเก้า ไปปลาย สามหมื่นเก้า ไหมอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นตัวสปอตเมืองนอกก็ประมาณ สองพันสองร้อย เนี่ย คือผมก็ยังหวังลึกๆอยู่นะ แต่มันก็ฝันสลายไปหลายรอบแล้วแหละ <laughs> ถ้าใครตามผมมาก็จะทราบนะว่าผมก็แบบมองลงมาหลายรอบแล้ว แล้วก็โดนดีดใส่หน้าตลอดเลยนะครับ หลายคนก็มาแซวเต็มที่เลย แต่อันนี้ผมก็ต้องยอมรับนะว่าเออมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลานะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังลึกๆก็ยังหวังอยู่ว่าพักตัวเหอะ ถ้าพักตัวเนี่ย หนึ่งเนี่ย โอเค คนที่ติดดอยอ่ะรู้สึกแย่แน่ๆ แต่ก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันที่เขาไม่ได้กล้าซื้อแถว สี่หมื่น เพราะว่ารู้สึกมันแพงเกินไป แต่อันนี้ผมบอกเลยนะ สี่หมื่น เนี่ย ยังไงเนี่ย ถ้าคุณจะซื้ออยู่แล้วแล้วกลัวแพงอ่ะ คุณมีไว้ก่อนก็มีไว้สักหน่อยก็ดีเหมือนกัน แถวแถว สี่หมื่น ต้นๆ หรือเนี่ย สี่หมื่นสี่ร้อย เนี่ย ไม่ใช่ราคาที่แย่เลยนะครับ ให้นึกถึงตอนที่ราคาทองคำอยู่ที่ประมาณช่วง สามหมื่น ก็ได้ คุณก็จะเห็นว่าตรงช่วง สามหมื่น อ่ะ บวกลบ สองพัน ถูกไหม สองหมื่นแปด สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นสองพัน วิ่งอยู่เนี่ย กรอบเนี่ย บวกลบ สองพัน เนี่ย ไปเรื่อยๆ ทองคำนะจังหวะนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ และเผลอๆเนี่ย เขาอาจจะขึ้นไปเลย โดยที่เรา ซื้อไม่ทันก็เป็นไปได้เช่นกัน นึกออกไหมครับ คือคุณน่ะอยากซื้อทองอยู่แล้ว แต่แค่อาจจะยังกลัวว่าราคาไม่เหมาะสม ราคาแพงไปก็ซื้อแล้วติดดอยเนี่ย แต่ว่าถ้าคุณแบบ ถ้าคุณอยากจะซื้ออยู่แล้วอ่ะ และไม่มีเลยนะ ติดมืออ่ะ ผมอยากให้มีนิดนึง นะครับ เพราะว่าณสถานการณ์ตอนเนี้ย ที่ผมมองว่ามันยังไม่ใช่ timing ยังไม่ใช่จังหวะเวลา ไม่ได้มีข่าวดีอะไรเนี่ย คือมันเป็นข่าวในตารางครับ ทุกท่าน มันเป็นข่าวในตาราง เป็นข่าวที่ทุกคนอย่างเราๆเนี่ยรู้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรอะไรยังไง แล้วเราประเมินกันไปอย่างนั้น แต่เรายังไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดข่าวอะไรที่มันแปลกๆไหมที่มันนอกเหนือจากตาราง นอกเหนือจากตารางอะไร อย่างเช่น สงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ยที่เราเคยเกิดขึ้นแล้วในช่วงต้นปีเนี่ยถูกไหมครับ อันนี้เรียกว่านอกตาราง สงครามการค้านโยบายปิดกั้นภาษี โอ้เดี๋ยวอะไรมันบุ้มบ้ามมันเป็นไปได้หมดเนี่ย อันเนี้ยคือว่าเป็นความเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดเป็นเกิดขึ้นได้สูง แต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณมีทองติดไม้ติดมือไว้เนี่ย อย่างน้อยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย ยังไงก็ทองคำก็ดีดนะครับ แล้วยิ่งโดยเฉพาะคนไทยเราด้วยเนี่ย ที่ณตอนนี้การเมืองเราก็ไม่ค่อยนิ่งถูกไหมอืม เอาง่ายๆเนี่ยคุณเบสไปเลยนะครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ย ความชิบหาย ไม่ว่าจะเกิดในประเทศหรือนอกประเทศอะทองคำดีดหมด ถ้าเกิดในประเทศเงินบาทอ่อนทองคำแท่งขึ้นถูกไหมครับ ทองทองเมืองนอกจะอยู่นิ่งๆก็ได้ แต่ถ้าเงินบาทอ่อนทองก็ขึ้นอยู่ดีนะครับ หรือถ้าความชิบหายเนี่ยมันเกิดต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ทองมันก็พาขึ้นอยู่ดีนะครับ ดังนั้นคิดอะไรไม่ออก ติดไม้ติดมือไว้หน่อย ติดมากติดน้อยเนี่ย แล้วแต่แล้วแต่คุณเลยอ่ะอย่างสำหรับผมถ้าถามส่วนตัวผมก็ซื้อไว้แต่ไม่ได้มากอะไรนะครับ สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมมองลงไง ผมมองพักตัว ผมมองแบบ สามหมื่นเก้าพัน นะ สามหมื่นแปดพัน แถวๆนี้ ถ้ามาเนี่ย สวย ถ้ามาเนี่ยรับรองนะครับ เยาวราชแตกนะครับ ร้านทุงร้านทองเนี่ย โอ้โห ซื้อกันแบบรับลูกค้ากันไม่ทัน เพราะคนรอซื้อเยอะมากนะครับ ถึงบางคนเนี่ยซื้อไปแล้วด้วยนะครับ อ่า แล้วถ้าคนเก่าเกมจริงๆเนี่ย เขาจะมีทุนสำรองไว้นะครับ <laughs> บางคนเนี่ยอาจจะซื้อตามข่าวไปในช่วง สี่หมื่นหนึ่งพัน ปลายๆแล้ว หรือ สี่หมื่นหนึ่งพัน เนี่ย ไม่เป็นไร ทองคำเนี่ย ถ้าคุณถือไว้ไว้นานพอนะ เดี๋ยวมันก็กำไร คนที่ซื้อทองคำระดับกลางถึงยาวกลางคือหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับยาวเนี่ยคือหกเดือนถึงประมาณปีนึงอันนี้ผมแบ่งเงี้ย หกเดือนถึงเกินปีอ่ะนะครับหกเดือนถึงสามปีนะครับอันนี้คือยาวถ้าคุณเป็นคนประเภทหลังๆเนี่ย บางทีไม่ต้องสนใจราคาก็ได้นะครับต่างกัน สี่ห้าร้อย บาทต่างกว่าพันบาทเนี่ยถ้าเป้าหมายของคุณมันคือมากกว่านั้น สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน ไปมากกว่านั้นหรือคิดอะไรไม่ออกเนี่ยไม่รู้จะเก็บสินทรัพย์ดังด้านไหนดีฝากธนาคารก็ไม่ค่อย work ไปดูตลาดหุ้นก็ยังแบบดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ทั้งที่ตอนนี้ตลาดหุ้นก็น่าสนใจนะ เอาเลยถ้าถ้า ถ้าให้เทียบนะระหว่างทองคำตอนนี้กับตลาดหุ้นเนี่ย ผมมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยดูดูแบบดูคุ้มกว่าเพราะอะไรตอนนี้หุ้นไทยตกลงเยอะมากหลุด พันสามร้อย ไปแล้วด้วยนะครับจังหวะนี้เนี่ย ถ้าคุณหาตัวที่มันแข็งแกร่งมากๆจริงๆนะอันนี้ผมไม่บอกนะเพราะว่าไม่บอกว่าลองไปศึกษาเอาว่าตัวที่มันแข็งแกร่งอยู่ในเซ็ตห้าสิบเนี่ยห้าสิบตัวแรกที่คุณไปศึกษาดีๆเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนทองคำนะหุ้นเนี่ยมันต้องศึกษาแบบรายตัวอะไรอะไรถ้าคุณจะลงเงินคุณต้องศึกษาหน่อยนะครับก็ไปดูที่ตัวแข็งแกร่งและให้ปันผลดีอะนะครับแล้วผมอยากให้โฟกัสที่ตัวที่ปันผลดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาแต่ถ้าปันผลเขาจ่ายคุณได้เนี่ยมันก็ยังดีกว่าฝากธนาคารเหมือนคุณออมในหุ้นน่ะนะครับแล้วจังหวะนี้ราคามันโอเคด้วยนะครับก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> นี่ขนาดเป็นโบกทองนะครับแต่ว่าเนี่ยให้ลองดูเนี่ยถ้าคุณมองเนี่ย สี่หมื่น ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจเรายังมีทางเลือกอยู่นะตลาดหุ้นก็โอเคใช้ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกยังไงเนี่ยสองตัวนี้ผมว่ายังไงคุณก็ต้องมีทองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดความเมื่อกี้ที่บอกว่าเกิดความชิบหายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าในประเทศเลยหุ้นน่ะตกอยู่แล้วแต่ทองอ่ะจะมีตกช่วงนึงเพราะคนจะเก็บเงินสดก่อน คือทุกคนจะกลัวเขาจะเก็บเงินสดก่อนแล้วค่อยไปแห่ไปซื้อทอง อืมแล้วบางคนถือทองอยู่แล้วก็ชิลอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงได้ดีมากและผลตอบแทนก็โอเคด้วยนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถ้าคุณถือในยาวพอนะคุณจะได้ผลผลตอบแทนประมาณนี้ถ้าคุณโชคดีซื้อต้นปีแรกมาเนี่ยโหคุณกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใครล่ะจะกำไรเยอะขนาดนั้นมันก็น้อยคนถูกไหมนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย สามถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคแล้วสำหรับตัวทองคำ พูดมาตั้งนานยังไม่ได้เข้าเนื้อหาเลยนะครับสรุปข่าวประจำสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือตัว ทองคำเนี่ย มัน ได้รับความกดดันจากเฟด ในสัปดาห์ก่อนหน้ามาแล้วนะครับถึงแม้ว่าเงินเฟ้อครั้งที่แล้วเนี่ยจะดูลดก็ตามแต่บังเอิญว่าตัวเฟดเนี่ยเขาชี้มาให้เห็นแล้วว่ากว่าจะลดดอกเนี่ยมันปลายปีเลยมันนานมากแล้วยังต้องดูตัวเลขอีกเยอะเอาไว้ไอ้ว่าว่า ไอ้ที่เราแบบตื่นเต้นกันช่วงต้นปีว่าจะลดดอก สามสี่ ครั้งเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ย ข่าวเนี้ยมันกดดันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นเก๋าเกมจริงนะ รู้แค่เนี้ยไม่ต้องสนใจอย่างอื่นเลยนะครับ ก็คือ timing ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าข่าวอะไรก็ตามเนี่ยจะมาเนี่ยเห็นไหมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ค้าปลีกแย่นะครับอ่า พี เอ็ม ไอ ช่วงแรกแย่ นะครับ ทองค่อนข้างดีเลย ค่อนข้างดีดมาเรื่อยๆ ดีดไปเรื่อยๆเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า ถ้ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลาของเขาเนี่ย มันขึ้นลูกใหญ่ไม่ได้ สิ่งที่คุณทำได้นะตอนนี้คือการที่เราเล่นสั้น หาจุดที่ซื้อถูกเข้าไว้ ถูกที่ผมว่าเนี่ยบอกไปแล้ว บวกลบสามร้อยบาท ขายหรือซื้อก็ได้อะซื้อคุณคุณซื้อปั๊บกำไรสองร้อยถึงสามร้อยเนี่ย ขายออกไปก่อนไม่ต้องไปมองว่ามันจะรีบขึ้นขนาดนั้นนะครับอ่าประมาณนี้เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับเผลอๆเนี่ยเราอาจจะอยู่ใน สี่หมื่น แบบต้นๆแบบเนี้ยยาวๆ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ยาวๆไปตลอดสองเดือนก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าตัวทองคำในสัปดาห์หน้าเนี่ย เพราะว่าสัปดาห์เนี้ย โดนตบมาแรงมากเลย คือเขาพังงาดขึ้นไปนะครับ เขาพังงาดขึ้นไปด้วยอะไรนะครับ ซึ่งใครได้ตามไลฟ์ผมในวันในคืนวันพฤหัสเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าผมก็บอกแล้วไม่เห็นมีข่าวอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีข่าวอะไรสำคัญเลย แต่ว่าในทางเทคนิคเนี่ยเขาตั้งท่ามาแล้ว มันดูมันจะ rebound ได้ถูกไหมครับ แล้วผมก็ให้แนวต้านที่ประมาณ สองสามเจ็ดศูนย์ สองสามแปด อ่า สองสามห้าศูนย์ สองสามเจ็ดศูนย์ แถวๆนี้ว่าตราบใดที่มันยังไม่ทะลุตรงนี้ไปเนี่ย มันยังอันตรายอยู่นะครับ มันก็เนี่ยเป็นในทางเทคนิค rebound ไปนะครับ แล้วก็โดนตบลงมา บังเอิญนะครับ ในคืนวันศุกร์มันดันมีข่าวตัวเลข อ่า Service พี เอ็ม ไอ นะครับ เข้ามาปรากฏออกมาดี ประจวบเหมาะกับทองคำอยู่ด้านบนแล้ว ติดแถวแนวต้านพอดีก็เลยโดนกดเท่านั้นเอง ไม่มีข่าวอะไรครับ คุณจำง่ายๆนะครับ ดูข่าวใหญ่ แรกๆเลยข่าวที่สำคัญที่สุด เฟดว่ายังไง ทิศทางของเฟดเป็นยังไง อันเนี้ยสำคัญที่สุด รองลงมาเงินเฟ้อ เงินเฟ้อเป็นยังไง เพราะเงินเฟ้อจะชี้ให้ตัดสินใจว่าเฟดเขาจะทำยังไง แต่ว่าถึงแม้ว่าเงินเฟ้อมันจะออกมาก็ตาม ถ้าเฟดเขาว่าอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องเชื่อเขาก่อน ทิศทางอ่ะ มันจะวิ่งไปทางเฟดก่อนเสมอนะครับ ดังนั้นอ่ะ คุณตามตามแค่นี้อีกรองลงมาเป็นการจ้างงานเนี่ย คุณตามสามอย่างนี้พอ นอกนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่คุณจะไปเก็งกำไรระยะสั้นเอาแล้ว นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สัปดาห์หน้าน่ากังวลเหมือนกันนะครับ ทองคำโดนตบมาขนาดนี้แล้วแรงเหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมก็คือ สี่หมื่น เนี่ยอาจจะหยุดหลุดหลุดลำบากนิดนึง มัน มันต้องยึกยืออีกสักพักนึงอะนะครับ แต่ว่าถ้าบังเอิญเขาทะลุไปเลยเนี่ย ทะลุ สี่หมื่น ทะลุ อ่า สองสองเจ็ดห้า หรือทะลุ สองพันสามร้อย เหรียญเนี่ย ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่า เฮ้ย หลุด สี่หมื่น มันใกล้จะมาแล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เตรียมเงินเตรียมกระสุนไว้ให้ดีๆนะครับ เราอาจจะได้มีโอกาสเก็บทองที่ต่ำกว่า สี่หมื่น ได้ นะครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมาก สี่หมื่น มา สี่หมื่น ต้นๆเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งร้อย สี่หมื่นสองร้อย อะไรก็แล้วแต่แถวๆเนี้ย ซื้อไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะเหมือนเหมือนเหมือนสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ใครที่ซื้อไปเนี่ยสี่หมื่นต้นๆเนี่ยขายกำไรบวกพันหนึ่งแล้วอย่างเยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยถ้าคุณแบบไม่คิดอะไรมากเนี่ยมันวิ่งแรงมากนะครับแต่ขอให้อย่างเดียวคือซื้อให้ถูกเข้าไว้ ไม่ใช่ถูกทิศถูกทางนะครับถูกในค่าเฉลี่ยนะตอนนี้ตอนนี้สตอรี่ไม่มีไม่มีอะไรเนี่ยทองคำมันจะไม่ได้แบบมันจะไม่ได้วิ่งเป็นทิศเป็นทางเหมือนในช่วงต้นปีแล้วที่เราแบบซื้อไปเลยครับทองคำเนี่ยหลังจากที่มันทะลุนู่นนี่นั่นเราซื้อไปได้ทุกราคาเลยราคาไหลไปตามเทรนเรา following trend following ได้แบบโหกำไรทุกคนน่ะตอนเนี้ย ทิศทางนั้นมันไม่มีแล้วแล้วเผลอๆเนี่ยฝั่งขาลงเขาก็กำลังจะมาด้วย นะครับดังนั้นให้เราเล่นรอบไปนะครับเล่นรอบไปเรื่อยๆนะครับบริหารหน้าตักดีๆไม่ต้องรีบนะครับหลายคนถามว่าติดดอยแล้วแถว สี่หมื่นหนึ่งพัน บวกๆเนี่ย จะหลุดได้เมื่อไหร่ผมบอกเลยน่าจะ ถ้าแย่ที่สุดนะครับ เดือนแปดไปปลายกลางกลางเดือนแปดถึงเก้าเนี่ยผมว่าน่าจะเราน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีมากสำหรับตัวทองคำแล้วแหละ นะครับแต่ว่าถ้าโชคดีอย่างวันสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจู่ๆเขาก็พุ่งขึ้นไป สี่หมื่นหนึ่งพัน น่ะช็อตแบบนี้เกิดได้เสมอนะสำหรับตัวทองคำคุณก็เตรียมจังหวะขายปลดอะไรก็ว่ากันไปเพราะหลายคนเนี่ยก็มีการปลดออกมานะติดดอย สี่หมื่นเจ็ดร้อย สี่หมื่นแปดร้อย ก็ปลดออกมาบ้างในสัปดาห์ที่แล้วจะขายแบบบวกร้อยนึงขายเท่าทุนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าคุณตัดสินใจได้โอเคมากเลยนะครับคือถูกทางอ่ะ ซึ่งเราไม่รู้นะมันถูกหรือเปล่าเนี่ยแต่พอมันเฉลยออกมาเฮ้ยมันลงต่อว่ะก็ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละสัปดาห์หน้ารอแถว สี่หมื่น ต้นๆหรือ สี่หมื่นสี่ร้อย เนี่ย มันลงมาจากยอดเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพัน นะคุณ สี่หมื่นสี่ร้อย เนี่ยลงมาหกร้อยกว่าบาทเนี่ย ใช้ได้ถ้าคุณจะซื้อนะอืมแต่สำหรับผมก็จะรอนิดนึงละกันผมอยากได้ สี่หมื่น ต้นๆถ้า สี่หมื่น ต้นๆเนี่ย ซื้อแล้วสมมติมันลงต่อของผู้ช่างมันและราคามันดีถ้าต้นทุนคุณดีนะในจังหวะเนี้ยมันทำอะไรมันเล่นได้หลายท่านะครับมันจะเล่นได้หลายท่าค่อนข้างแบบไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์คือพูดง่ายๆว่ามันไม่มีข่าวอะไรนะครับมันไม่มีข่าวอะไรแบบอืมที่มันแปลกอะไรขนาดนั้นนะครับคุณก็ ให้รู้ไปแล้วกันว่าตอนนี้ทองคำมีโอกาสวิ่งไซด์เวย์หรือพักตัวเนี่ยได้ timing กว่าจะขึ้นเนี่ยผมว่าประมาณเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็นแบบขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือผมอาจจะผิดก็ได้นะสุดท้ายเขาจะพุ่งไปเลยก็เป็นได้เช่นกันแบบผมแค่มองว่า มันยังไม่มี story ที่ดีขนาดนั้นนะครับแล้วกราฟก็ยังไม่ได้สวยด้วยนะครับกราฟมันอยู่ในช่วงของการพักตัวนะครับมันไม่ได้มีทิศมีทางชัดเจน แต่ถ้าใครอยากเล่น ใครที่อยากเล่นเป็นเล่นสายเล่นกลางเล่นยาวถือยาวระดับหนึ่งเนี่ยคุณบางทีไม่ต้องไปซีเรียสนะ ที่ผมพูดเนี่ยเป็นพวกที่แบบเล่นสั้นแบบซื้อวันนี้พรุ่งนี้กำไรหรือว่าซื้อสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ากำไรเนี่ยคือจะสั้นมากๆ พวกนี้คือเขามองคนละแบบกับคุณอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมากลัวว่าเฮ้ยคุณนายหลุดสี่หมื่นทำไง ถ้าคุณถือยาวพอเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้น โอเคสำหรับวันนี้รายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ก็ขอฝากไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ทาง InterGOLD เราก็จะมีข่าวสารหรือว่าคลิปที่น่าสนใจเนี่ยให้ติดตามได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยก็สามารถติดตามแล้วก็กดไลค์กดอ่า Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผมและทางทีมงานด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ